การนำเสนอผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่อง การพัฒนาห้องเรียนออนไลน์ รูปแบบ Hybrid Learning System เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยนางสาวเขมจิรา ศรีลา ตำแหน่งครูวิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดแสงสรร 1. ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในปีการศึกษา 2564 ส่งผลให้สถานศึกษาต้องจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ประกอบกับปัจจุบันข้อจำกัดในการสร้างและใช้บทเรียนออนไลน์มีน้อยลง ด้วยเหตุผลด้านอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องมีราคาถูกลง โปรแกรมสำหรับการพัฒนาบทเรียนออนไลน์มีหลากหลาย และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ครูผู้สอนเองสามารถพัฒนาปรับปรุงตนเอง ให้ใช้ความสามารถทางด้านการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพิ่มขึ้น ซึ่งในปัจจุบันเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้เข้ามามีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมากในการใช้ชีวิตประจำวัน จากเหตุผลดังกล่าว ผู้วิจัยจึงได้พัฒนาห้องเรียนออนไลน์รูปแบบ Hybrid Learning System หน่วยการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดแสงสรร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 2 ขึ้น เพื่อใช้ประกอบการเรียนการสอน ผู้วิจัยมีความคาดหวังว่า ผู้เรียนจะสามารถเรียนรู้ได้อย่างเป็นระบบมากขึ้น โดยใช้คุณสมบัติของการเรียนออนแอร์ ออนไลน์ ออนดีมานด์ ช่วยให้บทเรียนมีประสิทธิภาพและมีความน่าสนใจยิ่งขึ้น เพราะประกอบด้วยรูปภาพ เสียง ภาพเคลื่อนไหว ตลอดจนมีความยืดหยุ่น สามารถปรับเปลี่ยนเนื้อหาให้ทันสมัย เพื่อยกระดับคุณภาพผลการเรียนของนักเรียนต่อไป 2. จุดประสงค์ เป้าหมาย 1. เพื่อสร้างและศึกษาประสิทธิภาพของห้องเรียนออนไลน์รูปแบบ Hybrid Learning System หน่วยการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 2. เพื่อศึกษาประสิทธิผลห้องเรียนออนไลน์รูปแบบ Hybrid Learning System หน่วยการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คือ 2.1 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนผ่านห้องเรียนออนไลน์รูปแบบ Hybrid Learning System หน่วยการเรียนรู้วิทยาการคำนวณสูงกว่าก่อนเรียน 2.2 ความพึงพอใจต่อการเรียนผ่านห้องเรียนออนไลน์รูปแบบ Hybrid Learning System หน่วยการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ 3. กระบวนการขั้นตอน ข้าพเจ้าได้ศึกษาหลักสูตร เนื้อหาที่ใช้ แนวคิด ทฤษฎี และงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง จากนั้นนำมาเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ และนำแผนไปทดลองใช้ จากนั้นสร้างห้องเรียนออนไลน์รูปแบบ Hybrid Learning System นำไปเสนอต่อผู้เชี่ยวชาญ และนำสื่อไปทดลองใช้กับกลุ่มตัวอย่าง จากนั้นนำไปใช้จัดการเรียนการสอน และวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 4. ผลการดำเนินงาน 4.1 ผลที่เกิดตามจุดประสงค์ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนผ่านห้องเรียนออนไลน์ รูปแบบ Hybrid Learning System หน่วยการเรียนรู้วิทยาการคำนวณสูงกว่าก่อนเรียน โดยมีค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 41.16 และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 58.84 พบว่า หลังเรียนด้วยห้องเรียนออนไลน์รูปแบบ Hybrid Learning System วิชาวิทยาการคำนวณ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น 4.2 ผลสัมฤทธิ์ของงาน 2. ความพึงพอใจต่อการเรียนผ่านห้องเรียนออนไลน์ รูปแบบ Hybrid Learning System หน่วยการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ด้านเนื้อหาอยู่ในระดับพอใจมาก เท่ากับ 43.70 ด้านการออกแบบและการจัดรูปแบบเว็บไซต์อยู่ในระดับพอใจมาก เท่ากับ 40.37 ด้านประโยชน์และการนำไปใช้ เท่ากับ 46.30 ซึ่งสามารถเรียงลำดับความพึงพอใจ อันดับมากที่สุดคือ ด้านประโยชน์และการนำไปใช้ สูงสุดเป็นอันดับหนึ่ง รองลงมาคือด้านเนื้อหา และด้านการออกแบบและการจัดรูปแบบเว็บไซต์เป็นลำดับสุดท้าย 4.3 ประโยชน์ที่จะได้รับ 1. มีสื่อการเรียนห้องเรียนออนไลน์รูปแบบ Hybrid Learning System หน่วยการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีประสิทธิภาพอยู่ในระดับที่เหมาะสม 2. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนผ่านห้องเรียนออนไลน์รูปแบบ Hybrid Learning System หน่วยการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน 5. ปัจจัยที่ทำให้ประสบผลสำเร็จ 5.1 ด้านผู้บริหาร ข้อ 1 ผู้บริหารมีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้อย่างจริงจังและต่อเนื่อง ข้อที่ 2 ผู้บริหารให้คำแนะนำในการดำเนินกิจกรรม และสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้อย่างเพียงพอ 5.2 ด้านผู้สอน ข้อที่ 1 ได้พัฒนาสื่อการเรียนการสอนที่มีความทันสมัย และเหมาะสมกับวัยของนักเรียน ข้อที่ 2 ผู้สอนมีการถ่ายทอดการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับยุคปัจจุบัน สามารถปรับเปลี่ยนและเข้าถึงผู้เรียนได้สะดวก 5.3 ด้านกระบวนการ ข้อที่ 1 ผู้สอนมีเทคนิคและวิธีการที่แตกต่างจากวิชาอื่น มีระบบการจัดเก็บผลงานของนักเรียนเป็นข้อมูลที่นำไปประมวลผล ในการปรับปรุงการเรียนการสอนและมีการพัฒนามากขึ้น ข้อที่ 2 ผู้สอนออกแบบเนื้อหากิจกรรมการเรียนการสอนที่กระตุ้นความสนใจของนักเรียน 5.4 ด้านนักเรียน ข้อที่ 1 นักเรียนมีความตั้งใจ ความกระตือรือร้น และให้ความร่วมมือในการปฏิบัติกิจกรรมเป็นอย่างดี ข้อที่ 2 นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์ มีความรับผิดชอบ และขยันในการทำงาน ข้อ 6 บทเรียนที่ได้รับ 6.1 ตรวจสอบความพร้อมของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ต รวมไปถึงความสามารถของอุปกรณ์ที่รองรับการแสดงผลของเว็บไซต์ 6.2 การตรวจสอบความพร้อมของระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ระบบเครือข่ายไร้สาย และระบบเครือข่ายสำรอง หากระบบเครือข่ายหลักมีปัญหาความเร็ว และคุณภาพเครือข่ายเป็นสิ่งสำคัญ เนื่องจากช่วงเวลาเรียนจะใช้งานพร้อมกันทุกคน ทำให้ช่องทางของการเชื่อมต่อสัญญาณติดขัด 7. การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ 7.1 การเผยแพร่ ข้อที่ 1 ข้าพเจ้าเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ padlet.com ซึ่งเป็นเว็บไซต์นำเสนอผลการปฏิบัติงาน PA 2. ข้าพเจ้าได้เผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ www.watsaengsan.ac.th ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของโรงเรียนวัดแสงสรร 7.2 การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ ข้าพเจ้าได้รับรางวัลระดับดี ด้านการจัดการเรียนรู้ในการประกวดแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ ตามโครงการ Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2566